สวัสดีค่ะ ภาพรวมของการจัดกิจกรรมทำความดีเพื่อพ่อรักในหลวงเทิดทูนสถาบันเราเริ่มจากการทำกิจกรรมเก็บกวาดเช็ด ทำบริเวณทำความสะอาดในในบริเวณเจียรอสี่ตรงนี้ณบริเวณลานตรงนี้ อ่าแล้วก็กิจกรรมที่สองก็ร่วมกันสร้าง ร้องเพลงแล้วก็ขอบคุณทหารในวันนี้เราเราขอบคุณทหารเนี่ยทหารที่เสียสละเพื่อชาติทุกหมู่เหล่าเสียสละเพื่อชาติศาสตร์กษัตริย์ ปกปกป้องผืนแผ่นดินไว้เราขอบคุณทหารแล้วกิจกรรมที่สามก็ร้องเพลงตามปกติคือร้องเพลงกิจกรรมของเราร้องเพลงบอกรักพ่อแล้วก็การทำความดีของเราวันนี้มีอีกอย่างหนึ่งคือคือมอบของให้ผู้สูงอายุให้กับพวกที่ที่มาตรงนี้ไม่ว่าจะเป็นผู้สูงอายุหรือผู้ป่วยติดเตียงเราฝากของไปนั่นคือเป็นการทำความดีอีกอย่างหนึ่งแล้วกิจกรรมของเราที่วันนี้เป็นการสร้างจิตสำนึกให้กับคนไทยให้กับทุกคนว่าเนี่ยเราเราอยู่ในผืนแผ่นดินไทยเราต้องรักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์เราเทิดทูนไว้ซึ่งสามสถาบันและก็เราต้องไม่ลืมความดีของเหล่าทหารและก็ทุกทุกหมู่เหล่าที่ปกปักรักษาผืนแผ่นดินไทยไว้กิจกรรมทำความดีเพื่อพ่อรักในหลวงเทิดทูนสถาบันที่อุทยานรสี่จังหวัดเพชรบุรีเราจะมีทุกวันที่สิบสามของเดือนแล้วก็เราเราจะทำแบบนี้ตลอดไปเราทำมาแล้วประมาณเจ็ดปีและจะทำต่อไปแล้วอยากให้หลายๆจังหวัดทำแบบนี้เราทำในนามภาคประชาชนขาดตกบกพร่องยังไงเราขอกราบอภัยเพราะเราทำกันเองเราจัดกันเองเราภาคประชาชนจริงๆเผยแพร่กิจกรรมของพวกเราให้ไปไปกว้างๆไกลๆเพื่อทุกจังหวัดจะได้ทำแบบนี้เมื่อทำแบบนี้ความสุขจะเกิดกับพวกเราเราทำด้วยความรักเราทำด้วยความโชค จงรักภักดีเรารักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์เทิดทูนไว้ซึ่ง สถาบันพระมหากษัตริย์ แล้วก็ กิจกรรมเราทำตลอดไปหากว่าท่านใดที่ อยู่ใกล้อยู่ไกลที่มาร่วมได้ก็อยากจะมาร่วมเวลาห้าโมงเย็นเป็นต้นไปเราจะจัดกิจกรรมนี้เราจะมีอาหารมีมีน้ำดื่มมีน้ำหวานมาแจกมาเลี้ยงมาดูแลกันเพื่อเพื่อว่าให้ทุกท่านเนี่ยมาแล้วมีความสุขตั้งสุขตั้งแล้วก็อิ่มอร่อยสุขในหัวใจที่ได้ทำความดีและสุขและอิ่มอร่อยกับการที่ว่าเรามาร่วมกันตรงนี้ก็ขอขอบคุณทุกๆท่านที่มาร่วมกิจกรรมแล้วก็ขอเชิญชวนทุกท่านมาร่วมกิจกรรมของพวกเราเยอะๆนะคะสร้างจิตสำนึกของความเป็นไทยที่รักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์เทิดทูนไว้ซึ่งสามสถาบันค่ะ